รายการประวัติศาสตร์ดำรง เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระประวัติและผลงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อรำลึกถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ผู้ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของโลกคนแรกของไทย
ความเป็นมาของหอสมุดแห่งชาติเนาะ จนถึงทุกวันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพี่หอสมุดแห่งชาติเกิดมาจากหอพระสมุดวชิรยานสำหรับราชตระกูลแต่ต่อมาระยะหนึ่งท่านเห็นว่าถ้าสำหรับราชตระกูลเนี่ยมันจะไม่เปิดโอกาสเหมือนกับจะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชน เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเตรียมความพร้อมว่าจะเลิกทาสประชาชนของท่านก็ต้องมีความรู้ถ้าไม่มีความรู้เนี่ย ประชาชนก็อยู่ไม่ได้นี่อยากให้ประชาชนอยู่ได้ท่านก็เลยมาช่วยกันพัฒนาหอพระสมุดวชิรยานสำหรับราชตระกูลให้เป็นหอพระสมุดวชิรยานสำหรับพระนครเพื่อที่ประชาชนจะได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาหาความรู้และใช้ประโยชน์จากหนังสือที่มีอยู่ในหอพระสมุด อ่านศึกษาค้นคว้าวิชาความรู้ได้ตามประสงค์ สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านเป็น พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์หนึ่งก็เป็นพระเจ้าน้องยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะนั้นในยุคที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรับแปลงประเทศชาติพัฒนาประเทศให้งอกงามขึ้นท่านได้ไปเห็นตัวอย่างในต่างประเทศว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร การที่ท่านเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเนี่ยทางแรกที่จะทำได้ก็คือเจ้านาย ได้ศึกษาหาความรู้ในต่างประเทศมากกว่าประชาชนธรรมดาประชาชนธรรมดาเนี่ยยังไม่ค่อยมีโอกาสยกเว้นพวกข้าราชบริพารเพราะนั้น พระเจ้าน้อง เจ้านายที่เป็นน้องอ่ะส่วนใหญ่ได้ไปศึกษาในต่างประเทศ ก็จะได้โอกาสในการศึกษาเรียนรู้เร็วกว่าอย่างสมเด็จกรมพระยาดำรงแม้ว่าไม่ปรากฏหลักฐานว่าท่านไปศึกษาในต่างประเทศแต่พี่เชื่อว่าท่านเรียนภาษาอังกฤษกับครูที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้มาสอนอย่างเช่นแหม่มแอนนาเลียโนเวลเนาะ โปรดให้ได้เรียนหนังสือเท่าๆกันทีนี้พอได้เรียนหนังสือมากสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านก็สะสมความรู้ไว้ทั้งภาษาต่างประเทศที่ท่านศึกษาเพิ่มเติมทั้งความที่ท่านเป็นเจ้านายเองท่านก็จะรู้เรื่องราชตระกูลรู้เรื่องธรรมเนียม ใน ในสำนักราชสำนัก เพราะท่านเป็นเจ้าเป็นนายด้วยพระองค์เอง แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือท่านรู้จัก หรือว่าได้เคยเห็นเจ้านายรุ่นใหญ่ๆ อย่างเช่นรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นตาอะไรของท่านอย่างเงี้ย ท่านก็สามารถเชื่อมโยงกับเอกสารที่มีอยู่ในหอพระสมุดได้ค่อนข้างดี พอตั้งหอพระสมุดสำหรับพระนครขึ้นแล้วเนี่ย ท่านก็มีความเห็นว่ามีหนังสือมีเอกสารอยู่ตามวัดต่างๆ อยู่ตามสถานที่ต่างๆ มากมาย ต้องเก็บรวบรวมเข้ามาไว้ในหอพระสมุด ไอ้การเก็บรวบรวมหนังสือเหล่านี้มาไว้ในหอพระสมุดก็เหมือนปัจจุบันที่เราออกไปสำรวจเอกสารโบราณ เพราะว่า ท่านก็มีการประกาศของหอพระสมุดว่าจะรวบรวมหนังสือเข้าหอพระสมุด โดยบอกว่าจะแบ่งหนังสือออกเป็น3กลุ่ม ตอนแรกก็มีคนเอามาเสนอขายเนาะ โดยคิดราคาแบบที่ฝรั่งเข้ามาซื้อนะ ยุคแรกๆนี่ฝรั่งซื้อไปต่างประเทศเยอะมากเลยนะ ซื้อสมุดไทยที่เป็นเส้นทองเส้นหรดาลที่เป็นภาพ แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านคิดว่า เอกสารเหล่านี้ไม่ใช่มีเฉพาะที่เป็นเส้นทองเส้นหรดาลเท่านั้นที่มีคุณค่ามีความสำคัญ เรายังมีหนังสือดีๆที่เป็นจดหมายเหตุมีประวัติศาสตร์เรื่องราวของประเทศชาติในทำนองโบราณคดีเยอะมาก ท่านก็เลยตั้งราคาหนังสือไว้เป็น3ประเภท ประเภทเอก ประเภทโท ประเภทตรีเนาะ ประเภทเอกก็คือเขียนดีด้วยเนื้อหาสาระดี ประเภทโทเนี่ยเนื้อหาสาระดี แต่มันอาจจะเป็นเส้นดินสอ เส้นดินสอก็คือเส้นสีขาว หรือประเภทตรีก็คือ เขียนหนังสือตัวจะสวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้แหละ แต่เนื้อหาสาระมันยังมี อะไรอ่ะ มีข้อขัดข้อง มีข้อข้องใจเยอะแยะที่ท่านคิดไว้ และการ อะไรหาหนังสือเข้าหอสมุดแบบนี้ท่านตั้งราคาให้เอง บางทีประชาชนเอามาขายเห็นหนังสือตัวเองดำๆไม่น่าสนใจเนาะก็ตั้งราคาถูกๆ แต่หอพระสมุดจะให้ราคาสูง ถ้าเป็นเรื่องราวที่หายากที่มันไม่มีมันเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศชาติบ้านเมือง ท่านก็จะให้ราคาค่อนข้างดี แล้วทีนี้พอเอาเข้ามาไว้ในหอพระสมุด ท่านก็ไม่ได้คิดว่าเอาเก็บสุมๆรวมไว้อย่างเดียว แต่ท่านตั้งใจว่าความรู้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันเป็นประโยชน์แก่ประชาชน ท่านก็จะคัดสรรหนังสือดีเหล่านี้มาตรวจสอบชำระทั้งเนื้อหาและก็ถ้อยคำให้ดีที่สุด แล้วก็จัดพิมพ์เผยแพร่เป็นหนังสือ หนังสือในยุคแรกที่กรมศิลปากรจัดพิมพ์เนี่ย มีข้อกำหนดที่ท่านเล่าไว้ว่า ต้องตรวจสอบชำระตรวจสอบชำระเสร็จแล้วก็ต้องตรวจทานวิธีจัดพิมพ์ถึง3ครั้งมันก็เลยทำให้หนังสือกรมศิลปากรในยุคแรกอะ แม้อาจจะไม่ได้ใช้ตากรมศิลปากรเนาะอาจจะใช้ตาหอพระสมุดรูปอื่นอย่างเช่นมังกรคาบแก้วหรือตาโบราณคดีสโมสรซึ่งเป็นตราประจำตัวของเจ้านายที่เป็นสภานายกของหอพระสมุดในยุคนั้นนะท่านก็จะใช้ตาเหล่านี้และหนังสือที่มีตราเหล่านี้ก็เป็นหนังสือสำคัญที่สังคมต้องการตราบจนทุกวันนี้เพราะเชื่อมั่นในเนื้อหาสาระ แล้วก็การใช้ถ้อยคำเพราะท่านได้มีการตรวจสอบชำระอย่างจริงจัง หนังสือส่วนใหญ่เนี่ยที่พอได้มาแล้วเวลาที่ให้เจ้าหน้าที่ในหอพระสมุดเนาะ ตรวจสอบชำระเรื่องราวขึ้นมาเสร็จแล้วท่านก็จะมีพระนิพนธ์คำนำหรือไม่อีกทีหนึ่ง การ ที่มีพระนิพนธ์คำนำเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือให้ความรู้เพิ่มเติมว่าหนังสือเหล่านี้มีเนื้อหาสาระว่าด้วยเรื่องอะไร เพราะท่านเป็นเจ้าเป็นนายอย่างที่พี่พูดแล้วว่าท่านจะรู้คำนบราชสำนักมากกว่าประชาชนทั่วๆไปเนาะว่าตัวท่านเองเป็นเจ้าเองข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือบางเรื่องเป็นเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังบรรพบุรุษท่านเล่าให้ฟังท่านก็จะรู้ลึกกว่าเราและท่านจะเขียนอธิบายได้ค่อนข้างมากนอกจากนั้น เมื่อท่านเป็นกรรมการหอพระสมุดเนี่ย หอสมุดไม่ได้มีสตังค์เยอะแยะมากมายนะอ่านแล้วก็รู้สึกสงสารมาแต่ยุคไหนยุคไหนเลยว่า เราไม่ได้มีตังค์เยอะแยะที่จะมาพิมพ์หนังสือแต่ถ้าจะพิมพ์หนังสือเผยแพร่ให้คนอ่านได้จะทำยังไง ก็รณรงค์ให้เจ้านาย ใครอยากจะทำบุญใครจะมีงานแซยิดใครจะมีงานศพมีงานอะไรก็มาเอาหนังสือของหอพระสมุดไปตีพิมพ์เผยแพร่เพราะเป็นทางที่จะทำให้ความรู้เหล่านี้แพร่กระจายไปสู่ประชาชนได้มากที่สุดทีนี้พอมาขอให้หอพระมา จัดพิมพ์ให้หอพระสมุดขอเรื่องไปจัดพิมพ์เนาะ บางคนก็จะขอว่าให้ช่วยเขียนประวัติ บรรพบุรุษหน่อยคนนี้คนนี้คนนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านถ้ารู้จักท่านก็จะยินดีรับเขียนให้ก็จะเล่าประวัติ ผู้ทำบุญหรือผู้เสียชีวิตไว้ในหนังสือด้วยก็ทำให้หนังสือยิ่งมีคุณค่าก็คือบอกเล่าประวัติผู้คนไว้เขียนคำนำคำอธิบายไว้ก็ทำให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องจะมีข้อเตือนใจไว้ในพระนิพนธ์คำนำเนาะอย่างตำรายาเนี่ยท่านก็จะเตือนใจว่า คนที่มีตำรายาไม่ได้ว่าจะเก่งและเป็นหมอยาได้เสมอไป แค่มีตำราอยู่แต่ถ้าไม่มีวิชาความรู้ ที่จะไปปรุงยาได้จริงๆมันก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นจะเก่งกาจสามารถเนาะอันนี้คือข้อเตือนใจที่ท่านมักจะ เตือนไว้ในพระนิพนธ์คำนำเสมอ